สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ก็จะมาแนะนำ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีความประสงค์อยากจะขอกล้าไม้มาปลูกในที่ดินนะครับพี่น้องหลายคนนะครับที่เพิ่นอยากปลูกต้นไม้แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าต้องเตรียมเอกสารหลักฐานหยังแน่นะครับต้องไปปฏิบัติแบบใดนะครับถึงจะได้รับแจกกล้าไม้นะครับ สำหรับการ ไปขอรับกล้าไม้จากหน่วยงานกรมป่าไม้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับกรมป่าไม้ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เพิ่นแจกกล้าไม้ก็จะมีศูนย์เพาะชำกล้าไม้สถานีเพาะชำกล้าไม้หรือว่าหน่วยงานอื่นๆนะครับที่กรมป่าไม้มอบหมายให้เขานะครับแต่หลักๆก็จะมีศูนย์เพาะชำและก็สถานีเพาะชำที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดนั่นแหละครับ สำหรับขั้นตอนการไปขอกล้าไม้นะครับพี่น้อง ทางกรมป่าไม้ก็เขาก็จะให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางนะครับไปขอรับกล้าไม้ด้วยตัวพ่อแม่พี่น้องเองนะครับเพื่อจะได้กรอกแบบฟอร์ม ตามที่ทางกรมป่าไม้เขากำหนดเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ เรากล้าไม้นะครับที่ แจกนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเวลาเดินทางไป ขอรับด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะได้ตรวจสอบนะครับได้เบิ่งนะครับว่าเพิ่นมีกล้าไม้ ชนิดตามที่พ่อแม่พี่น้องต้องการบ่นะครับเขาก็จะได้เลือกได้นะครับตามที่เขาจะเอาไปปลูกนะครับ สำหรับกล้าไม้ที่มีแจกเนี่ยเขาก็จะมีลิมิตการให้อยู่นะครับ ว่าจะต้องได้บ่เกิน ไร่ละบ่เกิน 1,000 ต้นนะครับผมเขาก็จะให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตามหลักเกณฑ์ของเขานะครับถ้าเป็นส่วนราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าพวก ศาสนสถานเช่นวัดว่าอารามนะครับต่างๆนะครับถ้าเพิ่นมีความประสงค์ที่จะปลูกนะครับหรือว่ามีโครงการที่จะปลูกเนี่ย ทางราชการทางกรมป่าไม้เขาก็จะให้ได้อยู่ที่หน่วยงานละบ่เกิน 10,000 ต้นนะครับผม เนื่องจากสาเหตุที่ต้องมีจำนวนลิมิตในการแจกบ่ว่าจะเป็นรายบุคคลหรือว่าหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าแต่ละปีเขาก็จะมีงบประมาณสำหรับมาเพาะกล้าไม้ ได้จำนวนที่จำกัดนะครับนอกจากนี้เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับกระแส การปลูกไม้เศรษฐกิจมาแรงเนื่องจากว่ามีการยกเลิกไม้หวงห้ามไปแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มีความต้องการในการปลูก กล้าไม้นะครับปลูกต้นไม้นี่หลายฉะนั้นนะครับกล้าไม้มันก็เลยต้องเฉลี่ยให้ได้กันทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าบางครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะได้เฉพาะพะยูงแบบนี้นะครับจำนวนไม้พะยูงก็จะอาจจะได้ให้ไร่ละกี่บ่กี่ร้อยต้นอย่างนี้นะครับต่อหนึ่งไร่อย่างนี้นะครับ มันก็ต้องเบิ่งนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องต้องการกล้าไม้ตัวใดหลายนะครับ คือแต่ละปีเฮาก็บ่ฮู้นะครับว่าพ่อแม่พี่น้องสิสนใจปลูกหยังนะครับเพราะเฮาเพาะมาแล้วนะครับบางครั้งอาจจะได้แต่พะยูงสินะครับมันก็อาจจะได้ คนละบ่กี่ร้อยต้นนะครับผม สำหรับเอกสารที่พ่อแม่พี่น้องจะต้องเตรียมไปนะครับในการไปขอรับกล้าไม้นะครับ ก็จะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับเตรียมไปเลยนะครับ สำเนาเอกสารทางที่ดินที่พ่อแม่พี่น้องจะเอาไปปลูกนะครับเขาก็เตรียมไปพร้อมนะครับผม นี่แหละครับก็บ่ไปมีหยังซับซ้อนนะครับพี่น้องส่วนจะได้หน่อยได้หลายนะครับบางคนว่าเป็นหยังปีนี้คือได้หน่อยปีที่ผ่านมาคือได้หลายอยู่สินะครับ ตรงนี้มันก็ต้องเบิ่งนะครับว่าแต่ละปี คนไปขออาจจะบ่หน่อยหลายบ่เท่ากันนะครับฉะนั้นเจ้าที่เขาก็จะต้องพิจารณาเบิ่งว่ามียอดจำนวนพี่น้องที่มาขอหลายส่ำใดนะครับ กล้าไม้ที่มีสต็อกในศูนย์หรือว่าในสถานีมีหน่อยมีหลายส่ำใดก็ต้อง แจกจ่ายให้ได้ทั่วถึงกันทุกคนนะครับผม นี่แหละครับก็เอา คำแนะนำหรือว่าการเตรียมตัวในการที่จะเตรียมขอรับกล้าไม้จากหน่วยงานกรมป่าไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับการแจกจ่ายกล้าไม้นี่บ่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะครับพี่น้องบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายก็เป็นค่าน้ำมันรถพ่อแม่พี่น้องมาเอากล้าไม้นั่นแหละครับ <laughs> นอกนั้นก็บ่ได้มีครับเพราะว่ามันเป็นการ เพาะเพื่อแจกฟรีให้พ่อแม่พี่น้องในการที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศของเฮานะครับแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องสามารถ มีกล้าไม้ไปปลูกโดยที่เฮาบ่ต้องไป ลงทุนซื้อกล้าไม้จากภาคเอกชนนะครับนอกจากพ่อแม่พี่น้องคนใดมีกำลังทรัพย์ก็อาจจะไปขอซื้อจากภาคเอกชนเพิ่มเติมอันนั้นก็ไปอีกเรื่องนึงนะครับผม เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมคลิปนะครับถ้า เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะเอาเนื้อหาสาระด้านป่าไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆอ๋อเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนะครับ สำหรับการขอรับกล้าไม้นี่มันสามารถขอจองทางออนไลน์ได้เนื่องจากว่าปัจจุบันเขามีปัญหาเรื่องโควิดนะครับเจ้าหน้าที่เขาบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปร่วมกันดูศูนย์เพาะชำหรือว่าสถานีเพาะชำนะครับดังนั้นพ่อแม่พี่น้อง มีความประสงค์ที่จะจองทางออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับปี64พ่อแม่พี่น้องต้องลอง search เข้าไปในเว็บกรมป่าไม้นะครับว่าพิมพ์คำว่าจองขอรับกล้าไม้ทางออนไลน์นะครับมันก็จะมีขั้นตอน1 2 3ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ดูนะครับก็ไปอ่านในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็จะบอกเล่าเฉพาะในกรณีที่เราต้องไปขอโดยตัวเองนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ